มา
พี่นาคะวันนี้ มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
เออมาร่วมงาน
ก็วันนี้ก็มาร่วมงานก็ดีนะคะ เพราะวันนี้ลูกเนี่ย happy มาก เหมือนกับว่าไม่ได้มาทำงานเลย เพราะว่า คือมาในสถานที่ของเด็กจริงๆ เป็นแบบว่าทุกอย่างตรงนี้เป็นโลกของเขาเลยอ่ะเขาก็ชอบเล่นอะไรแบบเนี้ยกีฬาพวก ขี่จักรยานสไลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสวรรค์ของบีน่าบรุกลินเลย
พี่นานาคะวิธีการเลี้ยงลูกของพี่นานา
เหมือนน้อง
คือหลักๆนะก็จะเลี้ยงตามแบบสัญชาตญาณความเป็นแม่นะแล้วก็เราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่มีใครรู้จักลูกเราได้เท่ากับเรามากที่สุดแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งนานาจะถามเขาทุกครั้งเพราะว่าณวันนี้เหมือนแบบเริ่ม2 ขวบกว่าแล้วก็เริ่มจะรู้ว่าอยากทำอันนี้ไม่อยากทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบตื่นมาก็จะถามว่าวันนี้อยากจะไปเรียนอันไหนเพราะว่าเราก็จะมีให้เขาเรียนหลายๆอย่างใช่ไหมคะ เป็นอะไรที่แบบเด็กๆไปเรียน จิมของเด็กบ้างอะไรเงี้ยถามเขาก็จะบอกว่าเขาอยากเรียนอันนี้อยากเรียนอันนี้ไม่อยากเรียนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้เขาไปตามนั้นนะคะคือโดยมากก็จะค่อนข้างแบบ ตามใจตามความรู้สึกที่เขาชอบมากกว่าดูลูกเราเป็นหลัก
พี่นานาค่ะนิดนึงค่ะแบบคุณแม่ต้องแบบกล้าที่จะให้ลูกได้เล่นค่ะ
คือจริงๆแล้วถ้าถามจริงนานาก็เป็นแม่ที่ค่อนข้างกล้านะคะเพราะว่าคือบางทีเนี่ยไม่ได้ว่าเราไม่กลัวลูกเราจะไม่ปลอดภัยมากนะคือนานาเชื่อว่าแม่ทุกคนมีความกลัวอยู่แล้วแล้วก็แม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเจ็บแม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเกิดอะไรที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้าความกลัวมากจนเกินไปนานาว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็บางทีก็อาจจะพลาดโอกาสที่เขาอาจจะแบบได้เรียนรู้อะไรที่เขาสนุกเพิ่มมากขึ้นแล้วสิ่งนี้บางทีอาจจะไปก่อเกิดให้เขาเกิดมีความคิดที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแล้วก็กล้าทำกล้าคิดแล้วก็กล้าตัดสินใจบางทีIQ อย่างเดียวไม่มันไม่ได้แล้วนะวันนี้มันก็ต้องมี EQ แล้วก็ตัวเขาเองบางที เราไม่สามารถจะเลี้ยงดูเขาไปจนเขา ไปได้นานอะเต็มที่เราก็คงจะอยู่กับเขาในระยะเวลาหนึ่งเพราะฉะนั้นนะก็อยากจะให้เขาอยู่ได้มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนดีของสังคมแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เตรียมจะเข้าอนุบาลนะคะพรีอนุบาลใช่
เดือนไหน
ก็แน่นอนอยู่แล้วนะแต่นานาว่าจริงๆเขายังเรียนแบบ ไม่ได้เป็นเรียนแบบนานมากค่ะเป็นประมาณแบบเที่ยงก็กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนกับว่าให้เขาได้มีสังคมได้เขาได้รู้ว่า ตื่นเช้ามาเขาต้องทานข้าวเวลานี้กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนานาว่า อยากจะให้เขาได้ไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอเพื่อนไปเจอคุณครูไปเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน
เห็นในอินสตาแกรมน้องแบบเต้นบ่อยมากชอบ
ค่ะ
ชอบเต้นเออ
เต้น
เขาก็จะ นานาว่าสิ่งพวกนี้คืออย่างที่นานาบอกอะนานากับเวจะไม่แบบว่า ลูกทำอันนี้นะลูกต้องมาอย่างนี้นะลูกอย่างนี้นะคือจะไม่พยายามทำแบบนั้นเลยเพราะว่าเขาจะไม่ทำด้วยแหละลูกนานาแบบบังคับให้ทำไม่ได้เลย อย่างเช่นแบบเขาเห็นว่า คนมาถามว่าทำไมลูกชอบตัดผมเพราะเขาก็เห็นพ่อตัดผมประจำเอ๊ะทำไมเขาชอบเต้นชอบร้องก็พ่อฟังเพลงตลอดแล้วบางทีแบบว่าอะไรก็ตามคือมันเหมือนจากเขาเห็นเรามาแม่มาทำงานมาถ่ายแบบมาทำนู่นทำนี่เขาก็เห็นจากพ่อจากแม่อย่างล่าสุดเราถ่ายแบบเด็กเท่ค่ะเสื้อผ้าเด็กเราไม่ได้อยากจะให้เขาถ่ายเลยเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเขาต้องทำงานเยอะเราก็เลยเอาเด็กคนอื่นที่เป็นโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ยมาถ่ายน้องๆที่แบบชอบในแบรนด์เด็กเท่ปรากฏเขาไปเห็นเพื่อนถ่ายเขาบอกเขาขอถ่ายด้วยอันนี้คือเราก็คือปล่อยตามธรรมชาติอย่างเรื่องเต้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนานาก็ให้เขาดูเพราะพ่อดูพ่อเขาก็ต้องดู MV ดูมิวสิกวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแต่พ่อก็จะเลือกดูนะคะอะไรที่ลูกดูด้วยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเขามาดูเขาก็อยากเต้นตามอะไรอย่างเงี้ยคือนานาว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพ่อแม่เป็นยังไงลูกก็มักจะเป็นแบบนั้น
แล้วก่อนหน้านี้พาไปดูโรงเรียนที่เดียวกับน้องไลลามาอะไรอย่างที่ทอสีอะไร
ก่อนหน้านี้
อ๋อไม่ค่ะตอนนี้ก็คือ ร้านเด็กเท่ตั้งอยู่ที่จอดรถโรงเรียนทอสีใช่แต่ว่าคือก็ไม่ได้ไปเรียนที่นั่นนะคะ
คือน้องๆก็เหมือนจะเข้าวงการมีแววไหมพี่เต้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้นะอันนี้มันคือนานาว่าเขายังเด็กเกินที่จะดูออกว่าชอบหรือจะเข้าวงการไม่เข้าวงการเพราะว่าอย่างที่นานาบอกคือเขาเต้นเพราะเขาเห็นพ่อฟังเพลงเห็นในเพลงเขาเต้นเขาก็เต้นตามอะไรอย่างเงี้ยก็นานาว่าอันนี้ยัง ก้ำกึ่งอะยังไม่รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
น้องปีหน้าเขาเก่งมากกับพี่จะแบบดันให้เป็นพิธีกรเด็กๆอะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
เข้าวงการ
ก็ต้องรอดูต่อไปค่ะเพราะว่าอันนี้ยังเด็กมากจริงยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอเริ่มอ่ะ4-5 ขวบมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอาจจะไม่ชอบแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเขาฉายแววเหมือนคุณแม่มากๆเลยค่ะพี่
ก็ถ้าเขาชอบเขา รักในการพูดหรืออยากจะเป็นพิธีกรคือเราพ่อแม่สนับสนุนอยู่แล้วแต่ก็ต้องรอดูไปก่อน
ถามถึงโรงเรียนจะต้องเป็นนานาชาติไหมคะ
ก็ดูที่มัน เข้ากับ คือจริงๆแล้วเดี๋ยวนี้โรงเรียนสมัยนี้เขาจะคุยกับพ่อกับแม่ด้วยไม่ใช่แบบว่าเราจะไปเรียนที่ไหนก็ได้คือเราต้องมี เขาเรียกอะไรกิจกรรมร่วมกับทางโรงเรียนด้วยแล้วเราก็จะต้องดูว่ามันเข้ากับไลฟ์สไตล์เราไหมแล้วเราก็ใกล้บ้านไหมสำคัญที่สุดคือนานาเลือกโรงเรียนที่ใกล้บ้านสะดวก
เข้าปีหน้าใช่ไหมคะอนุบาล
อาทิตย์หน้านี้แล้วค่ะ
เป็นโรงเรียนไทยหรือยังไงคะ
ก็เป็นโรงเรียนที่ เป็นนานาชาติค่ะ
แสดงว่าเขาค่อนข้างให้น้องแบบสติเรื่องภาษาของ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนานาเนี่ยสอนภาษาไทยลูกที่บ้านอยู่แล้วทุกคนในบ้านเนี่ยพูดภาษาไทยกับบีน่าบรุกลินอยู่แล้วแต่ว่าเวเนี่ยเขาเองก็คือเขาคือคนเดียวที่บางทีเขาภาษาไทยเขาอาจจะยังไม่ได้เหมือนที่พี่ๆทราบเขาไม่ได้คล่องขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ลูกแบบได้ภาษาอังกฤษจะได้สนุกกับพ่อด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วคือเราก็เน้นไปทั้งสองภาษาค่ะทั้งไทยทั้งอังกฤษ
น้องๆดูตื่นเต้นไหมครับจะไปโรงเรียนแล้ว
ก็พาเขาไปนะเขาก็เหมือนแบบเออดีใจจะไปโรงเรียนใหม่อะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาเรียนแบบเหมือนเป็นสถาบันที่เขาสอนเด็กๆแบบเตรียมตัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็ไปเหมือนไปโรงเรียนอยู่แล้วอะแต่ว่าไม่ได้เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะพอวันนี้เราเริ่มพาเขาไปเขาไปให้เขาเห็นโอ้โรงเรียนใหญ่มีสนามกีฬามีอะไรเขาก็เลยแบบ เหมือนตื่นเต้น
เรากัง วหรือเป็นห่วงตรงไหนบ้าง
ก็ค่อยๆเป็นค่อยยังไม่ได้กังวลไปข้างหน้าก็ไปดูเอาสถานการณ์ว่าไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นบ้างมากกว่า
งอแงร้องไห้ติด
ก็เห็นแม่ๆคนอื่นเจออยู่ก็แอบกังวลเหมือนกันแต่ก็หวังว่าเขาจะปรับตัวได้เร็วที่สุด
เหมือนอย่างการดูแลช่วงนี้พี่นานาแบบจะเน้นแบบคนเดียวเป็นหลักเลยเพราะพี่เวียจะติดคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้เยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็ดูแลด้วยกันแหละค่ะแต่ว่าคือ ถ้าในแง่ไปส่งลูกไปอยู่กับลูกทุกวันเนี่ยนานาจะอยู่เยอะสุดเพราะว่าคุยกันตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าพ่อแม่ทำงานเยอะทั้งคู่ไม่มีเวลาเนี่ยมันก็ไม่แฟร์กับลูกใช่ไหมคะก็เลยโอเคนานาก็ยอมที่จะอยู่กับลูกมากที่สุดเป็นการยอมที่เต็มใจมาก <laughs> แล้วก็เวเองเขาก็จะเข้ามาส่งลูกเข้านอนกล่อมลูกนอนเวเขาก็จะ มีช่วงเวลากลางคืนที่อยู่กับลูกเยอะ
พี่นาขอถามถึงธุรกิจค่ะพี่เห็นบอกจะมีโปรเจกต์กับแก๊งนางฟ้าอีกครั้งหนึ่ง
เป็น รายการทีวีค่ะ
ทำกับทุกคนเจนนี่ด้วย
อันนี้รายการทีวีมี5คนค่ะ ค่ะ
เป็นรายการแบบไหนคะพี่
ก็เป็นรายการที่เราเคยทำกันมาแล้วอะค่ะแต่ว่าอาจจะมีการปรับรูปแบบนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวไว้ใกล้ๆนี้เดี๋ยวได้รู้แน่นอนอาทิตย์หน้า
มันจะแตกต่างจากอันเก่ายังไง
แตกต่างค่ะค่อนข้างแตกต่างว่าจะเป็นไงเดี๋ยวต้องไปอาทิตย์หน้าเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีแถลงข่าวค่ะ
พี่นานาเหมือนคราวปีก่อนนู้นเคยทำหนังเรื่องนึงแล้วทำไมหายไปแล้ว
เตรียมที่จะทำอยู่ค่ะสำหรับเรื่องต่อไปแต่ว่าตอนนี้คือนานาทำ รายการทีวี ทำเด็กเท่แบรนด์ดูแล Never Say Cut นะคะตอนนี้มี12สาขาแล้วก็ดูแลสำคัญมากคืองานหลักดูแลลูก2คนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังแน่นมากขอให้รายการทีวีลงตัวนิดนึงแล้วก็เรื่องหนังเนี่ยคือตัวเวจะดูเป็นหลักเขาก็จะรู้เรื่องบทเรื่องอะไรอยู่แต่ว่าไม่ลืมแน่นอน
เหมือนบางคนมองว่าธุรกิจหนังค่อนข้างจะแบบเสี่ยง
ซบเซาอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็เป็นธุรกิจที่เราต้องมีความระมัดระวังในหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าคือทุกสิ่งอย่างที่เราจะทำเราจะทำอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็พร้อมที่จะรับกับมันแต่ว่าเราต้องแน่ใจก่อนว่าเรามีเวลาใส่ใจได้เพียงพอแล้วก็เต็มที่กับมันได้อย่างจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเรื่องก่อนนู้นเราค่อนข้างโอเคกับความสำเร็จไหมคะ
ก็เกินคาดนะคือต้องพูดตรงว่าคือจากทำหนังไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าหนังคืออะไรการทำหนังคืออะไรคือเราทำตั้งแต่ขั้นตอนหาสปอนเซอร์หานักแสดงจนกระทั่งเอาฟิล์มไปส่งโรงหนังสมัยนั้นยังเป็นแบบว่าตอน 2-3 ปีก่อนมีเป็นส่งฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ มันเหมือนกับ มันเป็นก้าวแรกที่เราได้ขนาดนี้เราก็ happy แล้วอะไรเงี้ย
ก็คือยังไม่ทิ้ง plan จะทำเรื่องต่อไป
ค่ะก็คิดว่าไม่อยากจะทิ้งสิ่งที่เรารู้มาแล้วก็อาจจะมาปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำหนังเรื่องต่อไปแต่ว่าก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
พี่เวย์เล่นเองเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ยังไม่แน่เหมือนกัน <laughs> ยังค่ะยังค่ะ
ปีนี้ไม่ใช่แน่นอน
จะเป็นแนวเดิมไหมคะพี่หนัง
ต้องถามคุณเวนะอันเนี้ยเขาจะเป็นแนวแบบว่าอยากทำแบบไหนเขาคงจะเลือกมา
แต่คือที่เราพักวางมือเพราะเราไม่มีเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะเลี้ยงลูก2คนนี้ คือต้องให้เวลาเขาเต็มที่จริงๆแล้วก็ไหนจะรายการที่กำลังจะทำด้วยแล้วก็มีแบรนด์เสื้อผ้าเด็กมีร้านตัดผมอีก
โอเคค่ะ
ครบนะคะค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะ
โอ๊ย